ไปกันไปไหน เออ ดีๆ แม่จังไหนลูกสอนว่าสตาร์ทรถจังไหนนี่
เวลาห้ารถดำไปดีกว่า
ฮอดบ่แม่เปลี่ยนรถ ว้าเขาเปิดเขาเปิดยังไงเนี่ย
อุ้ยมันเปิดไม่ได้เปิดข้างนอกดิ เฮ็ด
แดนมาเปิด
เปิดประตูเห็นแล้ว
แย่ครั้งยังไงปีนออกนะ
เออล็อกรถเลยแล้วประมาณสิบ
เอาแล้วมันก็เปิดได้เอา
โง่อีก
ก็ลองรถดิมันล็อกรถล็อกรถสมัยใหม่นี่
ใครล็อก เดี๋ยวเด้อ อืมขึ้นคิตตี้ไป เปลี่ยนรถสามคันเหรอมือนี่ ตูดเปียก
โอ้ยพูดทรมานนะ โอ้ยขาว
สาวไปสาย
เขาสิพาไปวานแห
<laughs> ไปพานแห
บ่ได้เบีย บ่ได้เอากางเกงมาแหม่
ใส่กางเกงนี้แหละ
รู้สึกบ่เปียก
เธอเอากระจกลงได้ไหม
ได้
อ๋อ
อย่าง เบื้องหน้า
ปั่นลมก่อน คัน ชุดเธอซิ่งมากเลย
จะไปดับปะ ไปดำน้ำ
ไม่ดำหรอกขาวอยู่
เราไม่ได้กางเกงมาน่ะ
อืม <laughs> ขี่ซาเล้งเมื่อกี้อะเท่แล้ว
มันสิบ่ฮอด
บ่ฮอดไก่ตะดมมาฮับ <laughs> ลมยังไม่เต็ม ขาเขียวอ่ะ ช่วงนี้รถดำก็ไม่มีงานนะคะ จอดก่อน โอ้เขาไปเฮ็ดอันนี้มาเหรอ ตั้งแต่ไปทำใหม่ยังไม่เคยขึ้นเลยคิดดิ เฮ็ดตั้งนานแล้ว ตั้งแต่สมัยเธอไปวิ่งอยู่ สุรินทร์ไหม
ฮอน ไอ้ธนาคาร
เธอไม่เอารถเก๋งคันนั้นไปอ่ะ
เลี้ยวออกที่ไหนรถหกไปรถแมคโครอยู่ข้างหลัง
ก็ขับไม่โครออกไง
ไอ้โจ๊กเปิดคือเมื่อไหร่ได้หรอ
นี่หยัง
อะไร
กระโจกเปิดคือเมื่อไหร่แล้วเปิดยาก
ก็สร้างแล้วแม่เธอเป็นคนเลือดโล่งไหม เออ ลงทุนมากเลยค่ะครับพกหล่อสิบห้าโมงไปกลางม่อง
ไปกลางมองได้เอามองมายัง
สิได้ปลาบ่ดอกนี่
ฮะเอามองมายัง มองพอไปแล้ว เอา
พ่อไปก่อนแล้ว อันนี้ตามพ่อไป
ใช่
คิดหอสาวหมดเนาะ วันนี้เราก็เหมือนเดิมค่ะมากัน
โอ้ย ถ้า ถ้าไปฮับมดก่อนสิคุณละ
สามสาว
ตกอยู่ไอ้อย่างนะ วิลัมคุณละ
เอ้ย เพื่อนใคร
เพื่อนเธอ เออ
เพื่อนเราก็เธอไง
หลอกด่าเจ้าของได้ยังไง หลอกด่าเจ้าของไม่ได้เด้
ไปกินหญ้าไหมคะ กินหญ้ากับเพื่อนไหม
เคยกินแล้วค่ะ เคยกินแล้วค่ะ
อ๋อ ถ้ากินหญ้าเราก็ขอหญ้าอ่อนๆนะคะ ไปกัน ไกลไหมเนี่ย ไม่ไกล นั่นแม่พญากำลังสิวาน ถึงแล้วนะคะ ลง
ถึงแล้วค่ะ
ลงจอดเป็นที่เรียบร้อย
พูดกัน
สระใหญ่มาก อุ้ย เธอเอารถดำรถดำไปใส่ดิน
อุ้ย
คุยแต่แต่
นม พวกเราอยู่นี่ตัวนี้
เอาก็รออยู่นี่ อันนี้เหรอคนนั้น
ป้าเอารถเธอไปใส่ดิน
เฮ้ยเขาหัวเราเขาใส่เสื้อไหนไปเที่ยวเขาใส่ชุดนี้ไหน
เออ
พูดไงมิดแม่มีที่ทำนู่น
เขาใส่ชุดนี้ไหนไปเที่ยว
ออร่ามากค่ะสาว
ขาวไหม
เอาเกลือไปตัวทั้ง
ใส่ชุดนี้แหละไปเที่ยว
เพื่อ
ก็ได้เอากางเกงมาเปลี่ยนไหม
<coughs>
กระโดดเลยอยากก็เปียกนั่งร้านกันไหนตัว คนไงให้
เวลากระโดดให้เบิ่งก่อน
เฮ้ยอย่ามาทำหน้ารถมันสิบหลอกอ่ะเฮ้ยเลือด
ถึงแล้ว
แน่นอน
วัดแต่สาคือใหญ่แท้ สิกล้าลงน้ำบ่นี่
พ่อไม่ได้ใส่อยู่นั่นเด้อมือพ่อมาใส่อยู่นี่
เอาพอเคยมาใส่อ่ะ
มันยังมี
อันนี้มีด
เหยียบยางระเบิดเลย
ใส่แน่
ถือกล้องให้
ให้สาวแน่ลูก
ให้พี่จ้าเนี่ย
ไปกันค่ะนี่เราจะพา
ตอนนี้เสร็จเลยเดี๋ยวกูรีเสร็จ
เดิน
ไปใส่มองนะคะ
ไปเบิ่งคอเดี๋ยวนะ
ใช่ไหม
<laughs> มันบอกใส่มองเหรอ
ใส่ใจได้แค่มอง
ใส่ใจได้แค่มอง ใส่มองได้ ได้จัดจะวะ
ทั้งป่า
<laughs> โอ้ย
ใส่ใจนั่นนั่นนะใส่ใจอะยังบ่โอ้ลองมาถือ ใส่ใจ ที่พาไปกินแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ เบิ่งเพื่อนสาวลอยเขาเขาใส่ชุดนี้อย่างมานี่
ใส่
เออเราเราหอดเท่าเบิ่งแน่นี่
ชุดหนีออกจากบ้าน บ่มีเสื้อผ้าใส่แล้วถึงไล่ออกจากบ้านจะมึงเพื่อนแล้ว เรา อย่าซุกเราลงน้ำนะ
เดินลากเลยเอาเชือกมามัดแล้วก็
วาย
จับโยนคือไปแคท
อะไรเนี่ยเด็กหน่อยนี่
จับโยนคือไปแคทนั่น
<laughs> เด็กหน่อยจะลงวางแผนว่าสิจับหลากลงน้ำแล้ววันนี้ตายพี่น้อง
พี่ไปยังเร็วจังวะ ตอนแรกอยู่ตรงไหน
นี่ไง ไปกู้
เอาลงไปใช่ไหม ฉันลงทางนี้
ไป ลง
อุ้ยลงมาได้มันสิกิ่งตกเด้
ฝากกล้องหน่อยนะส่องเรา
หยุดได้ยังเนี่ย
ย่าง
มันหยุดไม่ได้
จ๋าตัก
อะไร
ปล่อยปล่อยปล่อยอันนี้ลง
แดนทางเนื้อไม่ทิม
หลบนะหลบอันนี้มันจะดีด
โดนเนอะ
พักพักพักเลยพัก
อย่า ลูกเธอน่ะ
ผู้ใดฝากร้านแหอยู่นั่นว่าแดง
ฮะ ลุงเหลาละมั้ง
ไป
มึงมาแม่
เสียนโกะ
เอ้า แกนยัง
เอาก็จับอันนั้นลง
เอาไก่ คุยกับผู้บ่าวติคุยมาตั้งแต่อยู่หอดบ้านอยู่ตั้งแต่อยู่บ้าน
บอกว่า แดนเออถามยายมิดเบิ่งได้บ่
ฮะ
เพิ่นถามพ่อใหญ่เบิ่ง
ยายแม่เดี๋ยวบ้า เอาทบวนทบวนนิมิตล่ะมึงเอิ้นผิดคนละแดน
เอิญพี่คน
บ่นี่พ่อใหญ่นี่พ่อใหญ่ ผู้ใดใส่หมวกวะ
เอาก็พ่อใหญ่ไง หมวกสีชมพูนี่แหละพ่อใหญ่
นั่นนะ เอิ้น
พ่อใหญ่ได้ลูกจำได้เลยยี่แม่พ่อใหญ่
เอิ้นยายมิดเบิ่งได้บ่
พ่อใหญ่เนี่ยใส่ว่องชอบใส่หมวกสีชมพู
พ่อใหญ่ เอิ้นเบิ่งพ่อใหญ่ได้บ่
พ่อใหญ่พ่อใหญ่
เท่าไหร่แล้ว
ไปเขียนไปเลยนะ
เธอถ่ายคลิปให้เราเธอไม่กดถ่ายเลย
แดนนี่มึงต้องมาให้ตรงนี้แดน
ผู้ใด
<laughs> ว่าหยอก
แดน แดนแดน แดน ลงไปยำยกหม้อมึงเนี่ย
นี่
ของใครอ่ะ
ของไผ่
โอ้โหก็ลองยกมึงกันเอามาเอาตัวมาเฮากับเบิ่งให้เขามันติดบ่ติ
แต่เป็นโยนลงใส่น้ำ
อุ๊ยผู้ชายถอดเสื้อ
จ้าลงไปย่ามมึงอ่ะ
ได้ปะ
เขาดูยังไง
เอา
เขายกขึ้นตัว ไม่ได้เลยอ่ะ
ลึกบ่แดนหอดไซน่ะ
นั่นแหละ
เฮ้ย
อ้าวอีเขตถือ
บ่อยากลง
ให้ถือ
ถือกล้องให้เจ๊จ๋าพี่จ๋า
เอ๊ะถือให้ให้ให้พี่หน่อย
เออลงไปย่างยกเบิ้ง
ช่วยพี่ทำมาหากินแน่
อืมลงไปยกเบิ้ง
แดนสุกลงน้ำไม่แดน
อย่า
สวยเขาเปียกเลย
นี่อย่างเขกระทายวะเขกระว่าวอะ
บ่
วันนี้เจ๊จ๋ามายามมองนะครับ
บ่ได้จังกูดอก
มอง
นะ
ไทยลาวไม่นี่
หายใจได้แค่มอง เปียกแล้ว เขาเอ้าทำไมมันเตี้ยจังเลย
ให้ช่วย
เขาสิบดาจี
ซ้ำนั่นแหละ
แค่นี้แหละ <laughs> เขาต้องดูยังไงดูแบบนี้เหรอ
เออคันคันมันติดมันจะดิ่นดับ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 ตัวเนาะ
อุ๊ย อะไรก็ไม่รู้
มันก็สิจมตัวหน่อย
ไม่มี เฮ้ย
ปลาเขาก็ดิ้นเบิ่มตัวแดง ว้า
มาลงมาเลยให้เราลงคนเดียว
อย่าเปียกเด้อ
เอาอะไร
เอาก็บอกว่าให้จับไม้นั่นลงมา
ใจยาไปบางข้างปุ่นแบบมันติดบอ
เอามันยาวเลยตัวนี้
เอากันกันมันยาวแล้วเนาะ
ว่ามันโหลดค่ะ
ไปเดินไปดูข้างหน้าซิมันติดไหม
ไป เชี่ยขี้ตม
หืมย่านยังสึกขี้ตม
พอได้ปะพอ มันลึกกว่าเดิม
เอาเข้ามาเลยมาเนาะ นี่ซ้ำนี่ ได้แล้วบ่แดง
เฮ้ยซองเห็นค้อนมานั่น
บ่เห็นส่องไปไปทางคุณ
ลูกสองรอบ
เอา
ไหน
เอา
แหแตกไหมอ่ะ
เข้าไปไทยจะ
สรุปว่า
แดนมาหนมาหน
ปลายังไม่ได้ติดมอง ปลายังไม่ได้ติดมองด้วยค่ะ โอ้ เขากับผ้าเขาหาเห็ดไปทั่วเนาะ <laughs> มายามมองค่ะเจ้า
โอ้ว่าถ้าหลักขึ้นคุณแล้วไปอยู่ลึก
นู่นแกน่าจะได้แล้วมั้ง ครั้งแรกเลยเราไม่เคยมานะเนี่ย เขาไม่เคยเห็ด <laughs>
ไปทายไปโคปลาเราปะ
ไปบอกที อย่าจ๋า
ไป ฮะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ
เปียกแล้ว
อย่ามาตบมึงอีกแล้วกัน
ไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้
ไม่
บ๊ายบาย ยังไงก็ฝาก
ไม่ไม่นี่เมียสไตล์
ติดตามเพจเจ๊จ๋าลั่นทุ่งด้วยนะคะ